สวัสดีนะครับ วันนี้ลูกค้าจังหวัดราชบุรีมาทำฤกษ์ออกรถนะครับผม Hino Mega ทั้งคู่เลยนะครับ เค โอ เจ็ด อี นะครับห้าสูบคอมมาเร็วทั้งสองคันเลย นี่ นะครับ นี่ คันนี้เป็นกระบะดัมเกษตรนะครับ อ่า นี่นะครับจากอู่สงวนศักดิ์ครับ กระบะดัมเกษตรคันนี้เป็นกระบะอ่าปกติครับแต่ข้อสูงกว่าปกตินิดนึง ข้อหลัง นี่นะครับ อ่าลูกค้าคงจะเดินทางแล้วครับออกจังหวัดราชบุรีนะครับราชบุรี นี่นะครับ ให้ดูกันโดยรอบนะครับ มาแพ็คคู่เลยสองคัน นี่นะครับ ถามลุงก่อนว่ากี่ชั่วโมง ประมาณกี่ชั่วโมงครับนะกว่าจะถึง สามกว่าไปเส้นไหนพระรามสอง อ๋อได้ได้ อ่าครับมาดู นี่เป็นดัมเกษตรนะครับอ่าข้อสูง คันเป็นกระบะคอกธรรมดา โอเคครับ ไปครับเดินหน้าเลย เดินหน้าเลย
ปิดไฟอ่ะ เปิดไปก่อน
ไปก่อนนะครับ อืม ไปนะครับ
อันนี้ก็ขึ้นคอนเทนเนอร์แล้ว
โอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถดำรถบรรทุกใช้งานก็ลองโทรมาสอบถามมาได้นะครับที่อู่สงวนศักดิ์จังหวัดฉะเชิงเทราเรานะครับผมเดี๋ยวคันต่อไปเป็นจังหวัดลูกค้าจังหวัดไหนผมก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับ ครับสวัสดีครับ